สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ร้านตอเจริญการยางค่ะนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะมีสินค้าเข้าใหม่ค่ะนะคะ ก็เลยอยากจะนำเสนอนะคะ ให้ลูกค้าได้รับชมค่ะนะคะ ไปชมพร้อมๆกันเลยนะคะ ตัวแรกนะคะที่มาใหม่ๆเลยนะคะ วันนี้คลิปนี้นำเสนอเป็นอย่างยิ่งนะคะ ก็คือ Revo ค่ะนะคะ เป็น Revo ตัวท็อปของเครื่อง สองจุดสี่ นะคะ ตัวนี้เป็นขอบ สิบเจ็ด ค่ะนะคะ และชุดนี้ยังมาคู่ตัวดันลอปนะคะ ลูกค้าขานะคะ เป็นแม็กสีเทานะคะ สีเทากันนะคะ ขอบ สิบเจ็ด ค่ะนะคะ ยางเบอร์นะคะ สองหกห้า หกห้า อาร์ สิบเจ็ด ดันลอปนะคะ ตัวนี้เป็น เอ ที สองห้า นะคะ เปิดราคาเลยค่ะนะคะ ลูกค้าขานะคะ ไม่รอช้า ชุดละ สองหมื่นสองพัน ค่ะนะคะ แถมน็อตแท้นะคะ น็อตแท้จากศูนย์หนึ่งชุดค่ะ ล้อเก่าล้อเดิมนะคะ เอามา turn รุ่นไหนที่ใส่ได้บ้างนะคะ กระบะโตโยต้าตัวสูงสามารถใส่ได้ทุกรุ่นนะคะ อยากให้ลูกค้าได้ชมยางนิดนึงนะคะ ว่ามันใหม่มากค่ะนะคะ ตัวนี้เพิ่งเข้านะคะ เพิ่งเข้ามาวันนี้เลยนะคะ เข้ามาแล้วเราก็จะอัพคลิปนะคะ ให้ลูกค้าได้รับชมเลยนะคะ ยางสวยนะคะ ยางสวยมากค่ะนะคะ ยางปี สองพันยี่สิบ ค่ะ ลูกค้าขานะคะ ซุ้มล้อด้านในนะคะ ออฟเซ็ตนะคะ ราคานะคะ ชุดละ สองหมื่นสองพัน ค่ะ ยางสวยมากนะคะ ตอนนี้มีสินค้าหนึ่งชุดค่ะนะคะ รู้สึกว่าจะมียางที่ติดมาไม่สองก็สามยี่ห้อนะคะ แต่ตัวนี้เป็นดันลอปค่ะ น่าจะมีเป็นบิสโตนมาด้วยนะคะ เราเพิ่งได้มาชุดแรกนะคะ เพิ่งได้มาชุดแรกยางคู่ตัวดันลอปค่ะนะคะ ราคาชุดละ สองหมื่นสองพัน ค่ะนะ ย้ำนิดนึงนะคะ อ่า ย้ำให้จะได้แบบว่าแน่นอนนะคะ สองหมื่นสองพัน ค่ะตัวนี้นะคะ แล้วก็ Fortuner นะคะ ขอบ ยี่สิบ Legender นะคะ ยังอยู่ค่ะลูกค้าขานะคะ ใครจะมาประเดิมให้เป็นชุดแรกนะคะ ราคาชุดละ สี่หมื่นแปดพัน ค่ะนะคะ มาพร้อมยางขอบ ยี่สิบ นะคะ สเปคเดียวกับ ที อาร์ ดี นะคะ ตัวนี้ยังไม่ใช่ ที อาร์ ดี นะจ๊ะลูกค้าขานะคะ เป็นดันลอปนะคะ ยางเบอร์ สองหกห้า ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ ค่ะ Legender นะคะ Fortuner รุ่นเก่ารุ่นใหม่สามารถใส่ได้เลยนะคะ ให้ดูยางค่ะ ยางสวยไม่แพ้กันนะคะ ตัวขอบ ยี่สิบ ยางจะไม่มีเส้นสีหน้ายางนะคะ จะมีตุ่มดอกยางนะคะ รอยต่อยางยังอยู่ครบค่ะนะคะ ใหม่มากค่ะนะคะ สี่หมื่นแปดพัน ค่ะนะคะและ Revo นะคะรู้สึกว่า Revo ตัวนี้จะเป็น Revo สองจุดแปด หรือเปล่าลูกค้าขานะคะเป็นแม็กขอบ สิบแปด ค่ะนะคะปัดเงาสลับสีดำเงานะคะมียางติดมา สอง ยี่ห้อ ดันลอปชุดละ สองหมื่นแปดพัน นะคะ Bridgestone นะคะชุดละ สามหมื่น ยังมีสินค้าอย่างละ หนึ่ง ชุดค่ะลูกค้าขานะคะมาได้เลยนะคะหน้าร้านพร้อมขายนะคะออนไลน์พร้อมส่งค่ะนะคะยางสวยทุกชุดค่ะนะคะ มาถึงตัวอื่นบ้างนะคะตอนนี้นะคะอัปเดตค่ะนะคะ ลูกค้าถามเข้ามากันเยอะนะคะสำหรับ Mu X Dionic ค่ะนะคะ Isuzu Mu X Dionic นะคะ ราคาชุดละ สามหมื่นสามพัน ตอนนี้มีสินค้าอยู่ สาม ชุดค่ะเป็นแดงถอดศูนย์ทุกชุดนะคะลูกค้าค่ะยางแดงร้อยสวยทุกชุดค่ะนะคะยางมาคู่ตัวเป็น Bridgestone นะคะ Dueler เอช ที หกแปดสี่นะคะยางเบอร์ สองห้าห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด ตอนนี้มีสินค้าอยู่ สาม ชุดนะคะกระบะตัวสูง อีซูใส่ได้ทุกรุ่นนะคะ Mu X คือตรงรุ่น Mu เซเว่นใส่แล้วสวยมากกระบะใส่แล้วสวยมากเช่นกันค่ะนะคะ ล้อเก่าล้อเดิมนะคะมา turn ได้เลยนะคะ ที่ติดกันอยู่ตรงนี้นะคะเป็นกระบะ อีซูนะคะตัวท็อปขอบ สิบแปด โฉมใหม่ปี สองพันยี่สิบ นะคะมาพร้อมยางคู่ตัว สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะกระบะสเปคใหม่ที่ออกตัวมาจะเป็นยาง สองหกห้า แล้วนะคะลูกค้าขานะคะเมื่อก่อนหน้านะคะจะเป็น สองห้าห้า นะคะ อีซูตอนนี้ทำมา สองหกห้า ค่ะสำหรับกระบะนะคะ ชุดนี้ตัวท็อปนะคะราคาอยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน นะคะเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ทาน้ำยายางเนาะภาพมันอาจจะไม่สวยงามนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูชุดที่ลงน้ำยาไว้เรียบร้อยนะคะลูกค้าจะได้เห็นเส้นสีชัดๆและสวยค่ะนะคะ นี่เลยจ้านะคะ สองหมื่นสี่พัน นะคะแถบนี้เป็นตัวสีเทานะคะสีเทาก็คือจะเป็นตัวสตาร์ทเริ่มต้นของขอบสิบแปด แม็กสีเทาราคาอยู่ที่ สองหมื่นสามพัน ค่ะนะคะเวลาเราแกะยางขายเราจะแกะจากตัวสีเทาให้ลูกค้านะคะราคายางสี่เส้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเป็นยางปี สองพันยี่สิบ นะคะ สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด อ่าเป็น Bridgestone Dueler เอช ที หกแปดสี่ ค่ะลูกค้าขานะคะยางสวยทุกชุดนะคะเดี๋ยวดูให้ลูกค้าได้อยู่ยางนะคะยางสี่เส้นนะคะจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทแม็กพร้อมยางนะคะราคาชุดละ สองหมื่นสามพัน พร้อมน็อตแท้หนึ่งชุดนะคะล้อเก่าล้อเดิมรับ turn จ้านะคะ ยางสวยไม่แพ้กันนะคะสวยทุกชุดนะคะการันตีให้เลยนะจ๊ะ ตัว V-Cross ยังไม่มีของเข้านะคะ ลูกค้าขานะคะ หลายท่านถามหา V-Cross V-Cross จะเป็นแม็กดำล้วนค่ะนะคะ ต่างกันที่สีแม็กแล้วก็ราคานอกนั้นสเปคยาง ทุกอย่างเหมือนกันหมดค่ะนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นขอบ สิบเจ็ด นะคะ ตอนนี้ขอบ สิบเจ็ด มีของให้เลือกอยู่ สี่ ชุดค่ะนะคะ ราคานะคะ พร้อมอะแดปเตอร์เรียบร้อยนะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ หากลูกค้ายางหมดอายุการใช้งานนะคะ ถึงรอบเปลี่ยนยางนะคะ เอาล้อเก่ามา turn นะคะ ใช้เงินที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทถ้วนนะคะ พร้อมอะแดปเตอร์ให้เรียบร้อยตัวนี้ต้องใส่อะแดปเตอร์นะคะ ราคานะคะ บอกให้เสร็จสรรพค่ะนะคะ ลูกค้าไม่ต้องเป็นกังวลนะนะคะ ราคาเราแจ้งทุกชุดค่ะนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ สามารถอขอรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ อยากดูภาพนิ่ง อยากอยากดูดอกยางชัดๆนะคะ แอดไลน์นะคะ หรือนะคะทัก inbox ก็ได้นะคะสำหรับลูกค้าที่ติดตามทางช่องทางเพจ Facebook นะคะ YouTube ก็แอดไลน์ค่ะนะคะขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ตอนนี้นะคะกำลังลงเครื่อง ถ่วงใหม่นะคะ ใครจะมาประเดิมเครื่องถ่วงยางให้ใหม่เรียนเชิญค่ะนะคะ ของเดิม เดี๋ยวก็อาจจะ ขายนะคะ เพราะว่ามัน ใหญ่ไปนะคะ เราก็เปลี่ยนเครื่องใหม่เพื่อที่จะได้เหมาะกับการใช้งานนะคะ แล้วก็สะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้นนะคะ เห็นไหมคะของเข้าใหม่นะคะ น้องเขาก็จะพ่นน้ำยานิดนึงนะคะ เพื่อที่จะลูกค้าเวลาถ่ายรูปมันก็จะสวยเห็นเส้นสีชัดนะคะ ให้ลูกค้าได้เลือกชมแบบสบายตาเนาะนะคะ ร้านอยู่จังหวัดปทุมธานีค่ะนะคะ ถนนเส้นเลียบคลองเปรมประชากรนะคะ ลูกค้าสามารถแอดไลน์นะคะ คลิกลิงก์แผนที่มาตาม map ได้เลยค่ะนะคะ ร้านเรานะคะจะจัดจำหน่ายเป็นล้อและยางป้ายแดงถอศูนย์นะคะ สนใจเป็นตัวไหนนะคะ ทักมาสอบถามได้เลย หรือโทรมาได้เลยค่ะนะคะ มาไม่ถูกยังไงก็โทรมาได้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ